คิดค่าเช่ายังไง CPALL ติดต่อเช่าเปิดร้าน 7-Eleven หลายคนอาจจะเคยได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ของร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven สอบถามติดต่อขอเช่าพื้นที่อาคารพาณิชย์หรือที่ดินเพื่อเปิดร้าน แต่เจอกับปัญหาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร คิดค่าเช่ายังไง หากใครกำลังเจอปัญหาหรือเหตุการณ์แบบนี้ ThaiFranchiseCenter มีข้อมูลมานำเสนอ โดยปกติทั่วไปแล้ว ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven จะมีหลักเกณฑ์เรื่องราคาค่าเช่าตึกพาณิชย์ หรือที่ดินอยู่แล้ว ซึ่งแต่ละทำเลราคาค่าเช่าแตกต่างกันไปบ้าง แต่ไม่แตกต่างกันมากนัก ขึ้นกับความหนาแน่นของประชากร การสัญจร แหล่งที่พักอาศัย ย่านชุมชน ตลาด ติดถนนใหญ่ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการพิจารณาเลือกทำเลเปิดร้าน โดยทั่วไปราคาเช่านั้นสามารถต่อรองราคากันได้ตามความเหมาะสม หากไม่มั่นใจก็สามารถลองสอบถามเจ้าหน้าที่ของพื้นที่ตึกใกล้เคียงกันว่า อาคารใกล้เคียงกันนั้นราคาค่าเช่าเท่าไหร่ หากเจ้าหน้าที่เสนอราคามาต่ำกว่าร้านอื่นในพื้นที่เดียวกัน ก็สามารถเจรจาเพิ่มราคาได้ โดยพิจารณาจากทำเลเปรียบเทียบกันเช่น หากทำเลของเราอยู่บนทำเลที่ดี ราคาค่าเช่าก็ย่อมสูงกว่า และก็สามารถเพิ่มราคาเช่าได้ แต่ไม่ควรตั้งราคาค่าเช่าสูงลิบลิ่วจนเสียโอกาส ควรหาผู้เช่าที่มีความรู้มาเป็นที่ปรึกษา เพื่อจัดการเรื่องเอกสารการทำสัญญาพื้นที่เช่าให้ถูกต้อง ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven จะมีหลักเกณฑ์ในเรื่องของค่าเช่าตึกพาณิชย์หรือที่ดินอยู่แล้ว ซึ่งแต่ละพื้นที่แต่ละทำเล ราคาค่าเช่าอาจแตกต่างกันไปบ้าง แต่ก็ไม่แตกต่างกันมากนัก ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของประชากร การสัญจร แหล่งที่พักอาศัย ย่านชุมชน ติดตลาดหรือติดถนนใหญ่ สำหรับราคาค่าเช่าตึกอาคารพาณิชย์ สามคูหา ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นบาทขึ้นไปจนถึงหลักแสนบาท หรือถ้าเป็นที่ว่างเปล่าการเปิดร้านสะดวกซื้อหนึ่งแห่ง จะใช้พื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ตารางเมตร รวมที่จอดรถ ซึ่งการคิดค่าเช่าจะต้องคำนึงถึงความเจริญ และศักยภาพของทำเลนั้นๆด้วยเช่นกัน หากไม่รู้ควรมีที่ปรึกษามาช่วย ทำสัญญาให้เช่าครั้งละ สิบถึงสิบสอง ปี ปรับเพิ่มค่าเช่าทุกๆ สาม ปี ครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเช่าโอนเข้าบัญชีเดือนละ หนึ่งครั้ง แนะนำให้ผู้เช่าควรมีที่ปรึกษาที่ดี เพื่อดูแลการประกันภัยภาษี การปรับปรุงให้คืนสภาพเดิมภายหลังเลิกเช่า การบอกเลิกสัญญา ค่าปรับ เช่น การจ่ายล่าช้า การบอกเลิกสัญญาก่อน เป็นต้น สัญญาเช่าที่ดินระยะยาว เป็นสัญญาสำหรับการเช่าเกินกว่า สาม ปี สัญญาแฟรนไชส์ 7-Eleven สิบ ปี ซึ่งผู้ให้เช่าและผู้เช่าจะต้องจดทะเบียนสัญญาเช่าณสำนักงานที่ดินเขตที่ดินนั้นๆที่ตั้งอยู่ โดยมีประเภทของสัญญาที่แยกย่อยลงไปอีกได้แก่ สัญญาเช่าธรรมดาคือ สัญญาที่มีลักษณะเหมือนสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์ทั่วไป ที่ผู้เช่าเสียแค่สัญญาเช่าต่อผู้ให้เช่า ผู้เช่าไม่สามารถโอนย้ายสิทธิ์ในการเช่าได้ เช่น หากผู้เช่าเสียชีวิตในช่วงเวลาที่ยังอยู่ในสัญญา สัญญานั้นก็ถือเป็นอันสิ้นสุด ไม่สามารถส่งภาระต่อถึงทายาทได้ในกรณีที่ต้องฟ้องร้องกัน ผู้ที่ประสงค์จะฟ้องร้องต้องมีเอกสารสัญญาเช่าที่ชัดเจน ถึงจะดำเนินการให้เช่าเช่น เจ้าของตึกจะฟ้องร้องเอาความผิดหรือค่าเสียหายจากผู้เช่าได้ก็ต่อเมื่อ มีหนังสือสัญญาเช่าณสำนักงานที่ดินเท่านั้น ในกรณีฟ้องร้องกัน หากทำสัญญาเช่าที่ดินสามปี ก็จะต้องฟ้องร้องภายในสามปี สัญญาเช่าตอบแทน คือสัญญาที่ผู้เช่าจะต้องเสียค่าตอบแทนอย่างอื่น ตามที่ตกลงกับผู้ให้เช่านอกเหนือค่าเช่า ผู้เช่าสามารถโอนย้ายสัญญาเช่าไปยังทายาทได้ ในกรณีที่ผู้เช่าเสียชีวิตในช่วงยังอยู่ในสัญญา ทายาทจะต้องรับผิดชอบต่อการเช่าในเวลาที่เหลือ ในกรณีที่มีการปลูกสร้างอาคารบนพื้นที่เช่า ผู้เช่าจะต้องเสียค่าก่อสร้าง และอาคารที่สร้างเสร็จแล้วก็จะต้องตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ให้เช่า ในกรณีที่อาคารเช่ามีสภาพชำรุด ผู้เช่าจะต้องปรับปรุงต่อเติมเอง ปัจจุบัน 7-Eleven มีจำนวนมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน สาขาทั่วประเทศ และมุ่งสู่เป้าหมาย หนึ่งหมื่นสามพัน สาขาภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งส่วนหนึ่งของการเติบโตมาจากธุรกิจ Store Business Partner เอส บี พี ที่มีระบบที่แข็งแกร่ง รวมถึงทำเลเปิดร้านที่ถือเป็นหัวใจสำคัญในการดำเนินธุรกิจในการทำร้าน 7-Eleven ที่อยู่คู่คนไทยในทุกชุมชนมายาวนานหากท่านใดมีพื้นที่อาคารหรือทำเลที่น่าสนใจเพื่อเปิดร้าน 7-Eleven ร้านอิ่มสะดวกซื้อตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถร่วมเสนอพื้นที่ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สอง หก เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์
thaifranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน Franchise Solution อันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ